สวัสดีค่ะ
สำบายดีจ้า
จุมเรียบซัวแม่เอาบังประโอนกรุบกรุบคเนีย คลิปวิดีโอที่ทุกท่านจะได้รับชมและฟังต่อไปนี้นะคะ เป็นการให้ความรู้เกี่ยวกับเทคโนโลยีสารสนเทศ ด้านการคมนาคมเกี่ยวกับสัญญาณไฟจราจร เชิญทุกท่านรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ ไปกันเลย ค่ะ เราคงทราบกันดีนะคะว่าไฟจราจรเป็นอุปกรณ์สัญญาณไฟที่สำคัญอย่างมากต่อการจราจร ที่จะปรากฏให้เห็นตามแยกต่างๆบนท้องถนน เพื่อควบคุมการจราจรบนท้องถนนไม่ให้ติดขัด โดยจะแสดงสัญญาณไฟให้ผู้ที่ใช้รถใช้ถนนและคนเดินเท้าได้ระมัดระวังเพื่อป้องกันอุบัติเหตุ นอกจากนี้ยังรวมไปถึงสัญญาณไฟสำหรับคนข้ามและสัญญาณไฟแบบหลอด แอล อี ดี ที่อยู่ตามลานหรืออาคารจอดรถต่างๆค่ะ ค่ะ และสีที่ปรากฏบนสัญญาณไฟจราจรจะมีความหมายดังต่อไปนี้นะคะ หนึ่ง สีเขียวจะมีความหมายว่าอนุญาตให้รถขับผ่านไปได้ค่ะ สอง สีเหลืองอำพันเป็นสีที่เตรียมให้รถหยุด และ สาม สีแดงเป็นสีที่สั่งให้รถหยุด หยุดโดยไม่มีอะไรกั้นค่ะ ค่ะ สัญญาณไฟจราจรแบบมาตรฐานนะคะ จะมีทั้งหมด สาม สีได้แก่ สีแดง สีเหลือง และสีเขียวค่ะ ซึ่งเป็นหลอดไฟธรรมดาใช้งานกันทั่วไป โดยไฟชนิดนี้จะมีทั้งหมดอยู่ สาม ขนาดนะคะ ได้แก่ขนาด หนึ่งร้อย มิลลิเมตร สองร้อย มิลลิเมตร และ สามร้อย มิลลิเมตรค่ะ เราจะมาทราบกันนะคะว่าคุณสมบัติโดยทั่วไปของสัญญาณไฟจราจรมีอะไรบ้าง หนึ่ง ออกแบบให้ดวงโคมมีอิสระต่อกันเมื่อเกิดความเสียหายจะไม่กระทบต่อดวงอื่น สอง มีวงจรป้องกันไฟกระชากเนื่องจากฟ้าผ่าค่ะ สาม สามารถควบคุมจังหวะไฟจราจรได้ตั้งแต่ สี่ เฟสไปจนถึง ยี่สิบแปด เฟส โดยมาตรฐานแล้วจะเป็น แปด เฟสค่ะ สี่ ใช้โพลีคาร์บอเนตชนิดป้องกันรังสีอุลตราไวโอเลตที่มีความทนทานสูงมาทำโคมไฟจราจรค่ะ และ ห้า ข้อสุดท้ายนะคะ สามารถทำงานได้ที่อุณหภูมิลบสี่สิบองศาถึง แปดสิบ องศาเลยค่ะ
คุณสมบัติสัญญาณไฟจราจรชนิดหลอด แอล อี ดี นะคะ มีดังต่อไปนี้ หนึ่ง กรอบ อุปกรณ์สัญญาณไฟจราจรนั้นผลิตจากพลาสติกโพลีคาร์บอเนตใส ชนิดป้องกันรังสี ยู วี ได้ และมีความทนทานมากขึ้นค่ะ สอง เลนของเสาไฟจราจรผลิตจากพลาสติกโพลีคาร์บอเนตใส ซึ่งเป็นชนิดที่สามารถป้องกันรังสี ยู วี ได้ค่ะ สาม ลักษณะไฟของไฟจราจร มีรูปแบบให้เลือกมากมาย รูปแบบของหลอด แอล อี ดี นั้นมีอยู่ด้วยกัน สาม ลักษณะคือ หนึ่ง กลมเต็มดวง สอง ลูกศร และ สาม มีลักษณะรูปเหมือนกากบาท สาม ลักษณะไฟของไฟจราจร มีรูปแบบให้เลือกมากมาย รูปแบบของหลอด แอล อี ดี นั้นมีอยู่ด้วยกัน สาม ลักษณะคือ หนึ่ง กลมเต็มดวง สอง ลูกศร และ สาม มีลักษณะรูปกากบาท สี่ ความเข้มข้นของแสงและความยาวของคลื่นหลอดไฟ แอล อี ดี เป็นไปตามมาตรฐานของ ไอ ที อี ห้า สามารถป้องกันฝุ่นและน้ำได้ ทนต่ออุณหภูมิสูง เป็นที่ทราบกันดีว่าประเทศไทยเป็นเมืองร้อน เราจึงทำการทดสอบการใช้งานที่อุณหภูมิสูงถึง เจ็ดสิบ องศา ทนแดด วัสดุที่ใช้ทำโคมสัญญาณไฟจราจรเลือกแต่พลาสติกโพลีคาร์บอเนตชนิดป้องกันรังสีอุลตราไวโอเลตที่มีความทนทานสูง ทนแดด วัสดุที่ใช้ทำโคมสัญญาณไฟจราจร เลือกแต่พลาสติกโพลีคาร์บอเนตชนิดป้องกันรังสีอุลตราไวโอเลตที่มีความทนทานสูง และทนฝน เนื่องจากเป็นสินค้าด้านอิเล็กทรอนิกส์ที่ต้องอยู่กลางแจ้งจึงหนีไม่พ้นปัญหาเรื่องน้ำจากฝนและเรื่องฝุ่นละออง ซึ่งเป็นตัวปัญหาที่จะทำให้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่ใช้เกิดความเสียหาย จึงได้ทำการทดสอบโดยการติดตั้งใช้งานโคมไฟสัญญาณในน้ำ
ค่ะ จะพาไปรู้จักสัญญาณไฟจราจรคนข้ามนะคะ สัญญาณไฟจราจรคนข้าม เป็นอุปกรณ์สำหรับแสดงสัญญาณ เพื่อบอกให้ผู้ข้ามถนนนั้น สามารถเดินข้ามถนนไปได้ค่ะ จะเห็นได้ตามทางข้ามถนน หรือว่าทางม้าลายทั่วไปนะคะ ซึ่งเป็นส่วนที่ช่วยให้ผู้ข้ามถนนนั้น สามารถตัดสินใจในการข้ามถนนไปได้ง่ายขึ้น และปลอดภัยมากยิ่งขึ้นค่ะสำหรับสัญญาณไฟจราจรคนข้ามนะคะ มีอยู่สองสีค่ะ หนึ่ง สัญญาณไฟคนเดินสีแดง แสดงว่าไม่สามารถข้ามได้ค่ะ และสัญญาณไฟคนเดินสีเขียว แสดงว่าเราสามารถข้ามถนนณตรงนั้นได้นั่นเองค่ะ ค่ะสำหรับประโยชน์สัญญาณไฟจราจรคนข้ามถนนนะคะ สัญญาณไฟจราจรคนข้ามถนน สามารถป้องกันความสูญเสียจากการเดินข้ามถนนได้ค่ะ สัญญาณไฟจราจรคนข้าม จะแจ้งให้ผู้ขับขี่ได้รู้ว่า ข้างหน้าจะมีคนเดินข้ามถนนหรือทางม้าลาย ไฟจะแจ้งว่าขณะนี้คนเดินทางกำลังเดินอยู่ จะแทนด้วยสีเขียว หรือหยุดคอยริมทางจะแจ้งด้วยสีแดงค่ะ ด้วยขนาด สองร้อย หรือ สามร้อย มิลลิเมตร ทำให้มองเห็นได้มากกว่า สามร้อย เมตรค่ะ และไฟจากหลอด แอล อี ดี จะสามารถเห็นได้ชัดเจนในเวลากลางวันและกลางคืน จะช่วยลดความสูญเสียที่จะเกิดขึ้นได้ค่ะ และยังเกิดความเป็นระเบียบเรียบร้อยบนท้องถนนอีกด้วยค่ะ ค่ะสำหรับลักษณะการทำงานนะคะ หนึ่ง ความยาวคลื่นหลอด แอล อี ดี สัญญาณไฟข้ามถนนสีแดง หกร้อยสิบห้าถึงหกร้อยห้าสิบ นาโนเมตร สอง ความยาวคลื่นแสงหลอด แอล อี ดี สัญญาณไฟข้ามถนนสีเขียว ห้าร้อยถึงห้าร้อยเก้า นาโนเมตร สาม ความเข้มแสงหลอด แอล อี ดี สัญญาณไฟข้ามถนนสีแดง ห้าพันสี่ร้อย แคนเดลาต่อตารางเมตร สี่ ความเข้มแสงหลอด แอล อี ดี สัญญาณไฟข้ามถนนสีเขียว ห้าพันหกร้อย แคนเดลาต่อตารางเมตร ห้า แรงดันไฟขาเข้า หนึ่งร้อยสามสิบถึงสองร้อยหกสิบ วี เอ ซี ห้าสิบ เฮิรตซ์ หก กำลังไฟฟ้า สิบห้า วัตต์ เจ็ด อุณหภูมิลบ ยี่สิบ องศาถึง เจ็ดสิบ องศาเซลเซียสค่ะ
ค่ะสำหรับคลิปที่ทุกท่านได้รับชมจบไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ ทางพวกเราก็หวังว่าจะเกิดประโยชน์กับท่านที่ใช้รถใช้ถนนไม่มากก็น้อย และหากมีข้อผิดพลาดประการใด พวกเราต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะ ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีค่ะ